แห่ส่งกำลังใจให้กับน้องปาลิน ลูกสาวเป้ย ปานวาด หลังเข้าโรงพยาบาล พี่ชายดูแลไม่ห่างค่ะ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากสำหรับเป้ย ปานวาด สามีป๊อปนิธิ และมีลูกทั้งสองคนอย่างน้องโปรดและน้องปาลินนั่นเอง เมื่อไม่นานมานี้น้องปาลินพบอาการต่อมอะดีนอยด์และต่อมทอนซิลโต ต้องผ่าตัดด่วนแต่ต้องรักษาอาการแก้วหูแตกก่อน เนื่องจากอักเสบจนแตกนั่นเองค่ะ ล่าสุดนั้นเป้ยได้เผยภาพที่น้องโปรดพี่ชายคอยจับมืออยู่เคียงข้างไม่ห่างผ่านทางอินสตาแกรมโดยระบุข้อความเอาไว้อีกค่ะว่าพี่โปรดจะดูแลน้องเอง น้องปาลินบอกว่าพี่โปรดอยู่ใกล้ๆปารินนะ